ในปัจจุบันกระแสข่าวผลกระทบจากการขุดเจาะสำรวจก๊าซธรรมชาตินั้น เป็นประเด็นที่น่าจับตามองมากที่สุด ผลกระทบจากการขุดเจาะสำรวจก๊าซธรรมชาติ นับวันยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมครั้งที่ 21 เป็นการสร้างปัญหาหรือเพิ่มพลังงานให้กับประเทศชาติกันแน่ แต่สิ่งที่เราควรตั้งคำถามก็คือปัญหาเหล่านี้เพิ่งจะเกิดขึ้นกับสังคมไทยอย่างนั้นหรือ เพราะทำไมเมื่อก่อนหน้านี้ถึงไม่มีประเด็นปัญหาเหล่านี้ ทั้งที่การสัมปทานปิโตรเลียมก็เป็นครั้งที่ 21 แล้ว ทำไมกระแสต่อต้านถึงเพิ่งจะเกิดขึ้น และปัญหาผลกระทบเพิ่งเกิดขึ้นกับประชาชนอย่างนั้นหรือ ดังนั้นประเด็นนี้จึงน่าสนใจมาก ในขณะนี้ เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นกับบ้านคำใหญ่ และชุมชนอื่นๆที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ทั่วประเทศไทย แท้จริงแล้วต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2504 ที่ประเทศไทยได้ประกาศใช้แผนพัฒนาประเทศฉบับแรกขึ้น ในปี พ.ศ. 2505 บริษัทยูโนแคลไทยแลนด์ จำกัดเป็นบริษัทแรกที่ได้รับอนุมัติสัมปทานสำรวจปิโตรเลียม นับตั้งแต่นั้นมา ประเทศไทยก็ได้เปิดให้บริษัทต่างๆได้เข้าร่วมสัมปทานในการขุดเจาะปิโตรเลียมในประเทศไทยมาโดยตลอด นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการขุดเจาะก๊าซ จุดเริ่มต้นคือ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2528 รัฐบาลประกาศตั้งบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เพื่อครอบครองพื้นที่สัมปทานขุดเจาะสำรวจก๊าซธรรมชาติ พื้นที่อำเภอน้ำพอง รัฐบาลขณะนั้นคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ และเมื่อขุดเจาะพบ บริษัทปตท.สำรวจปิโตรเลียมจำกัดมหาชน และบริษัทเอสโซจำกัด ได้สัมปทานขุดเจาะก๊าซตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม 2534 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี่คือต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านคำใหญ่ และตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น แล้วเราก็ลงมาดูสภาพปัญหาของหมู่บ้านคำใหญ่ ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบจากโรงแยกก๊าซ ว่าชาวบ้านต้องประสบปัญหาชะตาชีวิตจากการขุดเจาะหาพลังงานที่ชนชั้นนำของไทย ต่างใช้วาทกรรมที่ว่าประเทศไทยต้องใช้พลังงานและต้องพัฒนา สิ่งที่ชาวบ้านต้องประสบพบเจอเป็นปัญหา มลภาวะทางอากาศที่รับกลิ่นเหม็นที่ทำลายระบบหายใจของผู้คนในหมู่บ้าน มลภาวะทางเสียงที่มีเสียงรบกวน
จะมีเลยก็คือมีกลิ่น <coughs> กลิ่นนะแน่นอน มีทั้งกลิ่นมีทั้งเสียง แต่เสียงจะมีเฉพาะ อย่างเป็นตอนช่วงเช้าเช้ามืดก็เดินเครื่อง ประมาณตีห้า ตีห้ามาถึงช่วงประมาณ6 โมงเช้า นะก็จะเปิดเครื่องก็จะมีเสียงดัง เสียงดังพักหนึ่ง แต่ที่กระทบเยอะก็คือเรื่องกลิ่น เรื่องกลิ่นเพราะว่า ตรงนี้จะอยู่ใกล้ นะพื้นที่วัดตรงนี้จะอยู่ใกล้กับเพื่อนอย่างหมู่บ้านก็จะห่างออกไปมันก็ ลักษณะกลิ่นมันก็จะกระจาย <coughs> อย่างพื้นที่ตรงเนี้ย มันก็จะอยู่ใกล้ ก็คือ ถ้ายิ่ง มีลมพัดมาตรงๆมันก็ยิ่ง มีกลิ่นมาก
จ้ะ นี่คือมันมาทั้งเบิดมันบ่ได้ตีกรอบจำกัดตั้งแต่ไอ้โรงแยกก๊าซสิให้มันอยู่ตะหันก็บ่แม่นมันมาทั้งเบิดนะคะคือจังโรงกระดาษมันไปฮอดหนองเรือจังซี้ไทบ้านแถวพู้นมันก็ว่าเหม็นเหม็นโรงงานกระดาษจังซี้เนาะมันก็ไปตามทิศทางลม มันกระทบทั้งเบิดบ่มันโรงไฟฟ้านี่ก็มีเสียงดังตอนเงียบๆดึกๆตี 1ตี 2นี่มันสิดังวือวือเฮาสิฟังเสียงใดว่ามันสิดังมาจากทิศใดนะคะ ไทบ้านผู้เฒ่านี่เขาเจ้าสิจะมี จังใดล่ะ เขาเจ้าหูเขาเจ้าฟังเขาเจ้าสิฮู้ทิศทางมันมาเด้เขาเจ้าสิฮู้คือมาทางนี้ก็คือของโรงแยกแก๊สโรงแก๊สมาทางนี้คือไฟฟ้ามาแต่ในส่วนทางนี้คือ โรงงานกระดาษผลิตเยื่อกระดาษของฟินิกซ์มันสิมีเสียงหรือกินนี่มันก็ไปตามลม ลมไปทางใดมันก็ไปตามนั้นเฮาก็ได้กินทุกอย่างเนาะมันก็กระทบเบิดมันบ่ได้ตีกรอบว่าอันนั้นอยู่หันอันนี้อยู่นี่มันบ่ได้ตีกรอบ มันไปทางเบิดเรื่องมลพิษทางอากาศ จ้ะ
จากปัญหามลภาวะต่างๆ ทางเสียง ทางอากาศ นำมาซึ่งปัญหาทางด้านสุขภาพของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทำให้ผู้คนนั้นมีอาการป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีปัญหาทางเดินหายใจและโรคภูมิแพ้
คือเรื่องสุขภาพนี่บ่ว่าสิเป็นทางเดินหายใจ ให้ไอ้เด็กน้อยที่เกิดขึ้นมาแล้ว 2-3 ปีเนี่ยลางเที่ยไอ้ภูมิต้านเด็กน้อยนั้นน่าสิภูมิต้านทานดีเนาะ ก็เป็นผื่นคัน เนาะถืออากาศนี่ก็เป็นผื่นคันเป็นผู้พองเป็นเปีย แล้วก็ไอ้ผู้มีอายุเนี่ยก็วิงเวียนมือเท้านี่เฮาสิซ่าเกิดอยู่ซื่อก็วูบไป นะคะส่วนหลักใหญ่ๆนี่วูบหลาย วูบอยู่ซื่อก็วูบไปโดยที่บ่มีสาเหตุบางคนผู้เฒ่านี่ไอออกมาเป็นเลือดเข้าโรงพยาบาล 2-3 มื้อก็เสียชีวิต อันนี้ไทบ้านเฮาสังเกตได้ว่าแต่ก่อนนี่บ่เคยมีแต่เดี๋ยวนี้มันมีย้อนหยังไทบ้านก็ซี้บ่ได้ว่าเป็นย้อนนี่ นะเป็นย้อนอันนี้ แม้กระทั่งทางโรงพยาบาลนี่ก็บอกเฮาบ่ได้ว่า เป็นย้อนมลพิษอิหยัง เพิ่นก็บ่กล้าชี้คือกันไทบ้านก็มีแต่เว้าว่าสุขภาพบ่แข็งแรงสุขภาพบ่ดี
โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะมีอาการ แน่นอย่างกลิ่นมานี่ก็คือจะ เหมือนลักษณะเป็นหวัดเนี่ย บางทีก็แน่นจมูก แน่นจมูกคัดจมูก บางคนก็ แน่นหน้าอกอะไรเงี้ยก็มี
ปัญหาสุขภาพยังนำมาซึ่งปัญหาในการประกอบอาชีพและรายได้ของชาวบ้านด้วย เมื่อสุขภาพไม่ดีก็ทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบ การทำงานการหารายได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมเทก่อน อีกอย่างทางโรงงานแยกก๊าซยังปล่อยน้ำเสียลงสู่พื้นที่นาของชาวบ้าน ซึ่งทำให้ชาวบ้านไม่สามารถทำการเกษตรได้และทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลง จากปัญหาเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มต้องอพยพออกจากพื้นที่ เพื่อไปอยู่ที่อื่น นี่คือปัญหาชีวิตของชาวบ้านคำใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากการขุดเจาะก๊าซและโรงแยกก๊าซน้ำพอง ชาวบ้านเหล่านี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นหรืออย่างไร ในชาวบ้านในบ้านคำใหญ่ก็ต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ และต้องการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เรามาฟังเสียงชาวบ้านกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบกันเลยครับ
กลิ่นของโรงงานเวลามีปัญหาเรื่องกลิ่นของเขาของที่เขาในกระบวนการผลิตน่ะนั่นแหละอยากให้เขามาดูแลหม้องนี้ หลักๆก็คือ อาชีพกับสุขภาพ นั่นแหละ สิ่งสำคัญสุด
ครับ ด้านใดครับ
ถ้าเป็นของภาครัฐ มาช่วยชุมชนบ่
ครับ
ถ้าเอาพื้นที่นี่จริงๆเลยก็คือต้องให้ทาง ภาครัฐเนี่ย กับ บริษัท แม่นบ่แล้วก็กับชาวบ้าน ให้ทำความเข้าใจกันระหว่างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ซึ่งปัจจุบัน มันพึ่งพาได้แต่ยามเราอยากเสนอ เข้าใจบ่สมมุติเราอยากได้นี่เราไปเสนอได้ แต่เขาบ่เคยมา สิเอานี่บ่สิเอานี่บ่มาให้บ่มีหยังว่าจั่งซั้นนะ ในความคิดคือ การอยู่ร่วมกับสังคม ก็เป็นบริษัทที่ พูดถึงว่ากับผลประกอบการก็ถือว่าเยอะพอสมควรในพื้นที่ ก็ถือว่าหลายล่ะ
มาตรวจก็คือมาวัดค่าอากาศ ว่าค่าอากาศเป็นยังไง แต่จริงๆมันก็นาน6 เดือนเขามาทำครั้งหนึ่ง แต่จริงๆน่าจะทำให้ถี่กว่านั้น เพราะว่า บางทีเขามาวัดสภาพอากาศเขามาวัดมันไม่ตรงนะมันไม่ตรงกับไอ้ที่มันมีกลิ่นนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้กันหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออ เออ แล้วก็วัดไปแล้ว ไอ้ค่าของอากาศ ที่เขาเอาไปวัดบริษัทที่มาเก็บตัวอย่าง เขาเป็นเพียงแค่บริษัทที่รับจ้างเท่านั้นเอง ซึ่งผล เขาก็เอามาให้ทางปตท.หรือทางเอสโซ แล้วก็ทางเนี่ยนะที่ ทางโรงงาน ซึ่งชาวบ้านเราเองเราก็ไม่รู้ เขาก็ไม่ได้มาประกาศผลให้ทราบ ว่า ทางเราควรจะปรับตัวยังไงหรือ ทางบริษัทจะต้องปรับปรุงไหม นะเราก็เป็นเพียงแค่ กระบอกเสียงตรงนี้เล็กๆซึ่งมันไม่มีใคร เข้ามาทำเอาจริงเอาจังซึ่ง ผลกระทบที่เรามี <coughs> นะเราก็ไม่มีการ ชดเชย ชดเชยคือมันก็ไม่รู้จะอะไรมาชดเชยในเมื่อ อย่างอากาศมันก็แน่นอนอาจจะทำให้อายุเราสั้นลง นะบางทีอย่างบางคนอาจจะ อยากจะหนีไปที่อื่นเราก็ไม่รู้จะไปที่ไหน <laughs> เหมือนคนที่อยู่กับพื้นที่มันก็ย่อมผูกพันแล้วก็รักพื้นที่นะเราก็ไม่อยากไปไหน ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เหมือนที่เราเคยดูข่าว <coughs> นะเราก็อยากให้โรงงาน กับชุมชนอยู่ด้วยกันได้ เนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็ถือว่า
แม้ว่าความขัดแย้งจะได้รับการบรรเทา แต่ยังมีคนอีกบางกลุ่มที่ไม่ได้รับการเหลียวแล จากการแก้ปัญหานี้ จะเห็นได้จากยังมีการต่อต้านหลงเหลืออยู่ และยังรู้สึกว่าตนยังไม่ได้รับความเป็นธรรม นั่นแปลอีกอย่างหนึ่งได้ว่า วิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ยังไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ดังนั้นเราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติและตั้งโรงแยกก๊าซในน้ำพองนั้น ชาวบ้านไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจใดๆเลย การขุดเจาะก๊าซในพื้นที่นี้ไม่มีการทำ EIA EHIA ของชาวบ้าน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าสิทธิในการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ดูเหมือนจะเป็นภาครัฐและกลุ่มทุนร่วมกัน
ปัจจัยหลักคือหนึ่งปัจจัยของพลังงานของประเทศ หนึ่งล่ะ สอง ปัจจัยคือชาวบ้านสมัยเก่ามันยังเขาเจ้ายังบ่รู้จักข้อความรู้เกี่ยวกับตัวนี้ ถ้าถามว่าน่าเป็นถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยสมัยกี้อยากให้ตั้งบ่ ก็บ่อยากให้ตั้งแหล้วถ้าสมัยเก่า ถ้าเป็นไปได้ แต่ทีนี้การที่เขามาตั้งเป็นผลดีบ่ มันก็เป็นผลดีกับ คนในประเทศเพราะว่าได้ใช้พลังงาน ถูกต้องบ่ แต่ว่าคนอยู่นี่มันก็บ่เป็นผลดีแล้ว เนี่ยมีข้อดีและข้อเสียในตัว มันว่าการที่เขามาตั้งแล้วเฮ็ดให้ผลเสียกับ ชาวบ้าน เขาก็มีผลดีให้กับชาวบ้านกันแต่ว่ามันคนละคนชาวบ้านมันคนละหม้อง ชาวบ้านหม้องที่ได้รับผลกระทบน่ะ ก็บอกว่าบ่ดีล่ะแต่ชาวบ้านที่อยู่ทางไกลๆอ่ะได้ใช้ไฟใช้อิหยังซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิตของ ก๊าซเนี่ยที่ไปผลิตไฟฟ้าเขาโอเคว่าก็ยังมีไฟใช้ในงานว่ามีก๊าซ ได้มาผลิตให้
เนาะ คุมื้อนี้ไทบ้านเริ่มรู้เรื่องความเดือดร้อน ถ้าย้อนกลับไปได้นะสมัยก่อนที่เคยอยู่โรงงานต่างๆนี่ ไทบ้านส่วนใหญ่เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าบ่อยากให้มาตั้ง บ่อยากให้มาตั้งอยากให้มันอยู่แบบ คือเก่า นะคะแบบการทำมาหากินเพิ่นหาปูหาปลาคือจั่งโรงงานกระดาษจั่งซี้ ไทบ้านเคยไปหาปูหาปลาแถวนั้นเดี๋ยวนี้ก็หากินบ่ได้ เพิ่นคือบ่อยากให้มาตั้งเลยบ่ว่าสิเป็นบ่อก๊าซหรือโรงงานอิหยัง Panasonic ต่างๆนี่มาตั้งแล้ว มันมองสภาพไปแต่ก่อนนี่ไทบ้านนี่เข้าหาเก็บเห็ดแม่นบ่เข้าหาเก็บเห็ดนี่เขาเจ้าไปแบบ บ่มีความหวาดระแวงบ่มีความกลัวคือจั่งแม่เข้าไปไปหาผู้เดียวก็ได้ป่าใหญ่ๆหาผู้เดียวเดี๋ยวนี้มันเข้าไปบ่ได้มันย้านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องที่สิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นแล้วมันบ่น่าเข้าไปหาเก็บเห็ดเลยมันบ่หาเข้าไปหาอยู่หากินเดี๋ยวนี้มันลำบากเป็นไปได้อยากให้ ออกไปทั้งเบิดบ่ให้มาไทบ้านก็อยากใช้วิถีชีวิตอยู่แบบดั้งเดิมถึงแม้มันสิบ่เจริญถึงแม้มันสิใช้ตะเกียงสมัยแต่กี้อะเนาะใช้ตะเกียงเพิ่นก็อยู่ได้เนาะหากินก็ง่ายบ่มีเงินก็อยู่ได้อิหยังจั่งซี้ ก็บ่อยากให้มาตั้งซะเลยบ่ว่าสิเป็นโรงงานใดต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้
วิธีการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติที่ดีที่สุด น่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทรัพยากร ได้ร่วมกันตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตาม เราก็คงได้แต่หวังว่าในอนาคต สิทธิในการเป็นเจ้าของทรัพยากร สิทธิในการจัดสรรทรัพยากร จะเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ประชาชนต้องมีสิทธิที่จะกำหนดชะตาชีวิตของพวกเขาเอง